preview เกมนะครับ โอ้โห เชลซีเจอกับบอร์นมัธนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ คืนวันเสาร์ที่ ตีสองนะครับ เวลาตีสองนะครับ ไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับ ทุกคนครับ ก็เชลซีวันนี้ของเรานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ ก็ หลายคนนะครับคิดว่าผมหายไปไหน คือผมเป็นหวัด แล้วก็เป็นไข้นะครับ โอ้โห รู้ป่ะไข้อะไร ไข้เลือดออก เออ คือมันเป็นอะไรที่แย่มากๆนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งฟื้น เพิ่ง ถามว่าเต็มร้อยไหม มันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับ แต่ว่าก็ฟื้นมาแล้วแหละ ก็เลยมาทำคลิปนะครับ โอ้โห หายไปเป็นอาทิตย์นะครับ ขออภัย แล้วก็ ขอโทษคนดูด้วยนะครับ เออ ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็หลังจากนี้ไปก็ สัญญาว่าจะลงคลิปนะครับ ถ้าไม่มีการเจ็บป่วยร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับ เออ ก็ มา preview ดีกว่านะครับ เชลซีเจอกับบอร์นมัธนะครับ ก็คาดการณ์ทางฝั่งผู้เล่นของบอร์นมัธก่อนนะครับ ประตูนะครับเป็น ทางด้านของมาร์คเทเวอร์ แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับก็ มาลอสเคอร์เคสนะครับ แบ็กขวา เจอเรียนอาราโฮ ส่วนหลังคู่สองตัวเนี่ยเป็น เซเนซี่คู่กับซาบันยี่นะครับ ส่วน กองกลางสามคนเนี่ยกลางข้างหลังคู่นะครับ ซี ดี เอ็ม นะก็เป็นคุกคู่กับเคอร์สตี้นะครับ ส่วนปีกซ้ายเทอร์เวเนีย ปีกขวาเซเมนโย ส่วนกลางลุกนะครับเป็น ทางด้านของโหตัวนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับจัสตินไคเวิร์ดนะครับ ส่วนกองหน้า เป็นทางด้านของ เอเวเนลสันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงรายละเอียดกันละกันนะครับ ก็ ส่วนฝั่งของเชลซีนะครับ ก็คาดการณ์จาก WhoScored นะครับ ประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชส แบ็กซ้ายกูกูริยา แบ็กขวามาโลกุโต ส่วนกองหลังคู่สองตัวเนี่ยก็คงจะเป็นคู่เดิมนะครับ หลังฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นโควิล ฝั่งขวาเป็นทางด้านของโฟฟาน่านะครับ ส่วนกลางรับเนี่ยน่าจะเป็นเอนโซคู่กับกาเซโด กลางรุกก็คงเป็นโคพาเมอร์แหละ เพราะว่าเรามีปีกซ้ายอย่างเนโต้อีกนะครับ ปีกขวาก็เป็นมาโดเก้ ช่วงนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับ ส่วนกองหน้า โอ้โห ต่อสัญญาใหม่อีกแล้วนะครับ นิโคลัสแจ็กสันนะครับ นี่คือ line up นะครับ ก็ พูดถึงข้อระวังของ บอร์นมัธก่อน ก็บอร์นมัธนะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับจาก สถิตินะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบอร์นมัธนะครับเล่นไปแล้วสามนัดนะครับ อยู่ที่แปดนะครับ อันดับดีกว่าเรานะครับ เราอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ บอร์นมัธฤดูกาลนี้ยังไม่เคยแพ้เลยนะครับ เสมอสองเกม แล้วก็เกมล่าสุดนั้นชนะนะครับ นี่คือบอร์นมัธนะครับ ส่วนเชลซีเนี่ยก็ แพ้หนึ่งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ นี่คือ line up แล้วก็ไม่ใช่ line up head to head ละกันนะครับสำหรับสองคู่นี้นะครับบอร์นมัธ สิ่งที่ต้องระวัง ก็โอ้โหตรงๆเลยนะ เอาตรงๆอ่ะก็คือกองหน้านะครับเอเวนิสันนี่แหละก็ฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวนะครับรวมทุกรายการนะครับยิงไปแล้ว หกลูกนะครับศูนย์แอสซิสต์นะครับแต่ หกลูกเนี่ยโอ้โหถือว่า โอกาสการจบสกอร์เนี่ยใช้ได้ไม่สิ้นเปลืองเลยนะเออเวลาบอลมาถึงหรือเวลาที่เพื่อนเปิดป้อนโอกาสให้เนี่ยเจ้าตัวมักจะทำได้และ เจ้าตัวเนี่ยถามว่าเป็นกองหน้า ตัวสูงไหมก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับถือว่าไม่ได้ตัวสูงมากส่วนตัวผมมองว่าน่าจะไม่ได้เป็นปัญหามากสำหรับทางด้านของ คู่เซนเตอร์ของเรานะครับที่มีทั้งรีไวโควิลแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่านะครับซึ่ง โควิลเนี่ยก็สูงกว่าอยู่แล้วนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับอ่ะก็เท่าๆกันแหละแต่ตรงๆอ่ะก็ไม่ได้เป็นปัญหามากนะครับเพราะว่า ทางด้านของเอวิสันเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับนี่คือ การพูดถึงเรื่องของลูกกลางอากาศ มาที่ส่วนที่เรานั้นจะต้องระวังทางฝั่งของบอร์นมัธนะครับแน่นอนแหละว่า ปีกซ้ายกับปีกขวาของเขาเนี่ยฟอร์มกำลังดีนะครับซึ่งบอร์นมัธเนี่ยปีกซ้ายนะครับมาคัสเทอร์วาเนียนะครับซึ่ง ฤดูกาลนี้ตั้งตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับทำไปแล้วสองประตูนะครับโอ้โหถือว่าปีกซ้ายตอนนี้ฟอร์มกำลังฮอตเลยนะสำหรับ เทอร์วาเนียนะครับส่วนปีกขวาเนี่ยอันโทเซเมนโยเนี่ยทำไปแล้วสองประตูอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับโอ้โหเอาตรงๆว่าจี๊ดจ๊าดกันเลยนะครับทั้งปีกซ้ายปีกขวาผมมองได้เลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ย หลักๆเลยนะบอร์นมัธน่าจะใช้ การขึ้นเกมไปทางปีกซ้ายปีกขวาซะส่วนใหญ่อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับและ มันก็ต้องลิงก์ไป ตรงกลางด้วยถ้าจะขึ้นทางฝั่งปีกซ้ายปีกขวานะครับซึ่งจัสตินไคเวิร์ดเนี่ยครับเล่นเป็น ซี เอ เอ็ม กลางรุกเนี่ยถ้าลงจริงๆนะ ถือว่าน่าอันตรายพอสมควรไม่ว่าจะเป็นลูกจ่ายไม่ว่าจะเป็นการ position มองหาตำแหน่งที่จะให้พื้นที่ ให้เพื่อนนั้นวิ่งไปสอดแทรกสร้างสรรค์โอกาส ในกรอบเขตโทษของเรานะครับก็ ลูกการนี้เนี่ยของจัสตินไคเวิร์ดเนี่ยทำไปแล้วหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงฮอตพอๆกับปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาส่วนทางด้านของกองหน้าตัวเป้าเนี่ย เอเนลสันเนี่ยไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่เพราะว่าลูกการนี้ยังไม่ได้ยิงแล้วก็ยังไม่ได้แอสซิสต์เลยนะครับแต่มันก็ ไม่ใช่ประเด็นที่เราจะนั้นจะต้องไปมองข้ามผมมองว่าเราต้องระมัดระวังตัวมากที่สุดนะครับถึงแม้ว่า เอเวเอเวนิสันเนี่ยจะไม่ได้สูงมากสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสามแต่ทางด้านของโควิลโฟฟาน่าเนี่ยก็ไม่ได้เตี้ยมากกว่านี้ถือว่าสูงกว่าเอเวอร์สันอีกแต่เขาอาจจะมีความคล่องตัว อะไรก็ได้นี่คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือหนึ่งปีกซ้าย ปีกขวากลางรุกอืมนี่คือการบ้านที่เรานั้นจะต้องทำก่อนเกมนะครับกุตโต้ คูคูเรย่าวันนี้ต้องเอาให้อยู่อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับมากันทางฝั่งของเชลซีกันบ้าง ก็เชลซีนะครับเอาเอาตรงๆอ่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยถามว่าเนโต้นั้นพอที่จะลงตัวจริงได้ไหมผมมองว่ายังไงก็ต้องการันตีตัวจริงก่อนเพราะว่าด้วยชั่วโมงเวลาชั่วโมงบินที่มีการฝึกซ้อมที่ดีกว่าเจดอนซานโชซึ่งซานโชถามว่าได้ฝึกซ้อมหรือยังก็ได้ฝึกซ้อมแล้วนะผมเห็นรูปภาพที่เอ่อ เอ่อก็ไปติวแผนอยู่เอออันนี้คือทางฝั่งของเจดอนซานโชเออทางด้านของเอนโซมาเรสกาเนี่ยก็ติวแผนแท็กติกอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนานนะขนาดนั้นส่วนตัวผมมองว่าเนโต้นั่นแหละ ตัวจริงส่วนมาดูเอเก้โอ้โหชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องนั่งไปก่อนนะครับตัวจริงนะ ก็ถามว่าเราจะโจมตีทางฝั่งไหนผมมองว่าเออเราต้องโจมตี ทางฝั่งตรงกลางต้องใช้โคพาเมอร์ให้เป็นประโยชน์เรื่องของการแทงทะลุช่องเรื่องของการยิงไกลเนี่ยต้องมี ต้องมีแต่ถ้ามันเจาะไม่เข้าจริงๆเนี่ยผมมองว่าเปโดเนโตโนนี่มาดูเอเก้ต้องใช้ ความสามารถเฉพาะตัวสูงหน่อย สูงหน่อยเพราะว่าเอาตรงๆอะแผนของเอนโซมาเรสกาเนี่ยก็คือ inverted fullback เอาแบ็กซ้ายหุบมาเล่นตรงกลางแบ็กขวาหุบมาเล่นตรงกลางและ คอย พอพื้นที่มันบีบปีกทั้งสองข้างของเราเนี่ยได้มีโอกาสเลี้ยงจี้มีโอกาสเนี่ยผมมองว่าต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เออคอยตบเข้าเสาสองก็ได้คอยเลี้ยงตัดในแล้วยิงก็ได้คอยสร้างสรรค์โอกาสให้ได้อันนี้อะไรก็ว่ากันไป เอ่อถ้าจะให้ผมคาดการเนี่ยอ่ะเอาของฮูสกอร์ก่อนฮูสกอร์นะครับคาดการว่าเชลซีนั้น เสมอกับบอร์นมัธสองประตูต่อสองส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้เนี่ย เรามีทั้งแพ้เรามีทั้งชนะและเราก็มีทั้งเสมอสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่า มันแตกต่างกันมาก มันแตกต่างกันมากจริงๆสามเกมที่ผ่านมามันมีทั้งเล่นดีเล่นดีมากๆแล้วก็เล่นไม่เอาอ่าวเล่นน่าเบื่อ เล่นแย่ก็มี ผมมองว่านัดนี้ยังไงก็ต้องสามแต้ม ส่วนตัวผมยังเชื่อในแผนของเอนโซมาเรสกาแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในการที่เจ้าตัวนั้น จะมีโอกาสโดนปลดสูง ผมมองว่ายังไงก็ต้องสามแต้ม สองหนึ่ง ไปเชลซีเฉือนๆกับบอร์นมัธนะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับก็ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับแล้วมาเจอกันหลังเกมนะครับตีสี่ตีห้านั่นแหละ นะครับ บ๊ายบาย